ได้เวลาพาสาวกกิเลนผยองมาเช็คความพร้อมของขุนพล SCG Muangthong United ของเราก่อนที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์มูลนิธิไทยคม FA ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายกับทีมภูเก็ต FC นะครับ คุณผู้ชมครับภูเก็ต FC นั้นในเลกที่2เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเยอะแยะมากมายเลยละครับเปลี่ยนไปถึง 10 กว่าตำแหน่งด้วยกันนะฮะด้วยจุดประสงค์ของเขาคือการเลื่อนขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เขาจะอยู่ในอันดับที่ 8 ก็ตามทีนะฮะแต่ว่าการเสริมตัวผู้เล่นในเลกที่2เนี่ยแต่ละคนก็มีดีกรี เล่นลีกสูงสุดของฟุตบอลไทยลีกมาแล้วทั้งนั้นนะครับที่สำคัญการเสริมตัวลูโดวิดทาคาม นักเตะฟอร์มฮอตจากทีมพัทยายูไนเต็ดแล้วก็เพื่อนตำรวจเนี่ยอาจจะทำให้การจบสกอร์ของทีมภูเก็ต FC เนี่ยคมขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่แท้ครับ คุณผู้ชมครับคนที่จะให้คำตอบของทีมภูเก็ต FC ได้ดีว่าทีมนี้เป็นทีมที่เล่นแนวไหนสไตล์แบบไหนนั้นก็คงจะต้องเป็นเจ้าไอซ์กำพลนะครับเพราะว่าน้องไอซ์เนี่ยเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากทีมภูเก็ต FC จากสัญญายืมตัวนั่นเองนะฮะก่อนหน้านี้กิเลนผยองปล่อยเจ้าไอซ์ในสัญญายืมตัวให้กับภูเก็ตและก็เล่นเพียงหนึ่งเลกนะครับแล้วก็ดึงกลับเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ซึ่งเจ้าไอซ์น่าจะให้ข้อมูลเราได้บ้างครับภูเก็ตฤดูกาลนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เขาปรับเปลี่ยนผู้เล่นตั้งแต่เลกแรกก็ เปลี่ยนจากมาเป็นเลข2เนี่ยประมาณ10คนก็คิดว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลาจูนระบบอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่านักเตะที่เข้ามาเนี่ยเป็นนักเตะใหม่หมดเลย แต่ก็ผมว่านักเตะตัวเก่าที่สำคัญของเขาก็คงจะเป็นเจฟฟรีย์ดูมอง ก็ผมว่าส่วนสำคัญของเกมเนี่ยอาจจะอยู่ที่คนนี้ซึ่งถ้าเราปิดผู้เล่นคนนี้ได้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกมของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมากดดันเราได้มากนัก
แล้วผู้เล่นไทยล่ะครับที่ต้องจับตานอกจากผู้เล่นต่างชาติที่เป็นโดมองแล้ว
ผู้เล่นไทยอะครับผู้เล่นไทยทุกคนเขาก็คือ อาจจะแบบว่าไม่ได้เล่นที่เน้นที่คนเดียว แต่อาจจะเล่นที่เป็นทีมแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกว่าอาจจะนักเตะใหม่เขาเข้ามา10คนเนี่ย ก็อาจจะต้องจูนระบบอีกสักนิดหนึ่งครับ
แหมก็น่าเสียดายนะครับที่เกมนี้จริงๆแล้วเจ้าไอก็ไม่สามารถรับใช้สโมสรกิเลนผยองของเราได้เนื่องจากว่าลงเล่นฟุตบอลถ้วยนี้กับทีมภูเก็ต FC มาแล้วนะครับแต่อย่างที่เจ้าไอบอกไว้นะฮะว่าเจฟฟี่ดูแมงเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเกมรุกของทีมภูเก็ต FC เพราะฉะนั้นผู้เล่นแผงมิดฟิลด์ของเราจะต้อง ประกบแล้วก็หาวิธีให้เจฟฟี่ดูแมงเล่นเกมของตัวเองไม่ถนัดน่าจะทำให้งานของกิเลนผยองของเราง่ายขึ้นนะครับ แต่การเสริมทีมเลข2จะเห็นได้ว่าเป็นผู้เล่นที่เล่น TPL มาทั้งหมดเลย แปลว่าเกมกลางสัปดาห์นี่เขาอาจจะเน้นพอสมควรนะฮะ โดยเฉพาะได้ลูโดวิกทาคามา
ใช่ใช่ครับก็ คือก็เน้นเขาก็เน้นทั้งถ้วยแล้วก็บอล FA คัพแล้วก็บอลลีก แมตช์ที่ผ่านมาเขาเสมอแล้วก็อาจจะแมตช์นี้เขามุ่งมั่นที่จะมาล้มเราอยู่แล้วนะครับผมคิดว่า เขาคงจะมาใส่เต็มร้อยเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยเขาแฟนคลับที่ตามมาเชียร์เนี่ยคงจะมากอยู่พอสมควรครับ
แน่นอนครับเกมในวันพรุ่งนี้วินนี่ฟิชเชฟเฟอร์นั้นก็คงจะต้องเลือกตัวผู้เล่นที่มีความพร้อม 100% ลงสนามอย่างแน่นอนอาจจะมีการ rotation นักเตะจากเกมที่แล้วนิดๆหน่อยๆนะฮะเพราะว่าเกมนัดนี้เป็นฟุตบอลถ้วยสำคัญเป็นถ้วยน็อกเอาท์แพ้นี่ตกรอบเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะนักเตะของเราจะแข่งเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วก็ว่างเว้นให้กับออลสตาร์ มาแข่งกันอีกทีหนึ่งก็เดือนหน้าในการไปเยือนทีมสงขลายูไนเต็ดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ใส่เต็มร้อยในเกมนัดนี้ครับก็ต้องมาดูครับผู้เล่นหลายต่อหลายคนที่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมออย่างเจ้านิวทิติพันธ์ปิยพลบรรเทารวมไปถึงอาทิตย์ดาวสว่างผู้เล่นอายุน้อยๆเหล่านี้จะมีความรู้สึกอย่างไงกับเกมฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์ไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจ้านิวกันครับ มีเวลาพักอยู่เพียงแค่ไม่กี่วันนะฮะเป็นไงเพื่อนร่วมทีมครับ
ผมว่า เรามีการ rotation ที่ดีอยู่แล้วในทีมเรา ผมว่าคนอื่นสามารถทดแทนได้ตลอดครับ
แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นอีกเกมหนึ่งแล้วก็จะหยุดไปอีกยาวเลยสักพักคิดว่าวินนี่น่าจะเลือกผู้เล่นที่พร้อมที่สุดนะ
ใช่ครับ เพราะเราต้องใส่เต็มที่แล้วในรายการนี้
มันพลาดไม่ได้ห้ามเสมอในเวลาห้ามต่อเวลาเพราะไม่อยากไปลุ้น <laughs> ลูกโทษที่จุดโทษตรงนี้เกร็งไหมฮะ
ก็ไม่เก่งเพราะเราทำเต็มที่ทุกนัดอยู่แล้ว ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ภูเก็ตฤดูกาลนี้เขาเลข2เนี่ยเสริมเยอะเลยเขาได้สุกรีอีแตได้แอลิปจิได้ ลูโดลูดิวิกทาคามรวมไปถึงจอร์จี้ แล้วก็อีกหลายๆคนมีดูดูอีก ก็ถือว่าเขาเสริมหนักเลยนะ
ใช่ครับ เขาก็เป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งเหมือนกัน เราก็ประมาทเขาไม่ได้ครับ
นักเตะที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วอย่างเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาจะกลับเข้าสู่ทีมในเกมนี้นะฮะฟอร์มของเจ้ามุ้ยยิงฮอตมาต่อเนื่องหลายต่อหลายนัดแล้วนะครับถ้ารวมทุกถ้วยเนี่ยเจ้ามุ้ยยิงไปเป็น10แล้วนะฮะก็ถือว่าเลขแรกยิงได้ขนาดนี้ก็นับว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับและฟุตบอลถ้วยนี้นะครับก็อาจจะใส่ชื่อผู้เล่นดาวรุ่งหลายต่อหลายคนนะฮะที่อาจจะไม่มีชื่อใน TPL แต่ว่าบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาจะมีชื่อมาโลดแล่นในสนามถ้าเกิดสกอร์เป็นใจเราอาจจะเห็นพวกเขาลงมาวิ่งล่าสกอร์ในสนามก็เป็นไปได้ครับ ตำแหน่งที่เล่นทุกวันนี้โอเคไหมกับปีกขวา
ก็โอเคครับก็ตำแหน่งผมชอบเล่นเกมรุกอยู่แล้วก็ชอบครับ
ขาดอีกนิดนึงจังหวะจบสกอร์นะยังไม่เป็นใจ
ใช่ครับยังไม่มีโอกาสจบสกอร์อยู่ครับ
คิดว่าในเกมนี้เราน่าจะชนะนะ
ก็ทำเต็มที่แล้วน่าจะมีโอกาสชนะครับ
ผมว่าถ้าเราเล่นตามแท็กติกทุกๆอย่างเนี่ยผมว่าเหมือนที่โค้ชวางไว้เนี่ยผมว่า ยังไงเราชั่วโมงนี้เราก็เหนือกว่าแล้วก็ทุก นักเตะภายในทีมทุกคนเนี่ยเขามุ่งมั่น ที่จะเก็บชัยชนะอยู่แล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเราวันพุธนี้ครับ ก็ มาเร็วกันหน่อย <laughs> ได้ครับเผื่อ รถติดเผื่อเวลาเพราะว่ามันแข่งทุ่มครึ่งแล้วก็ คิดว่าแฟนคลับภูเก็ตก็คงจะมาเยอะของเราก็คงจะมาเยอะเหมือนกันก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับทีมเราด้วยครับผม
ก็ ขอเชิญแฟนบอลทุกคนมาเชียร์ครับทำงานเสร็จอะไรเสร็จก็ขับรถมานิดเดียวดูบอลสนุกสนุกครับก็พวกเราทำเต็มที่ทำผลงานให้ออกมาให้ดีสุดและทำให้กองเชียร์ happy กับพวกเราด้วยครับ
แต่ผมเชื่อนะฮะ เล่นที่สนาม SCG Stadium ต่อหน้ากองเชียร์ร่วมหมื่นคนนะครับ ขุนพลกิเลนผยองของเรา ถ้ายึดวิธีการเล่น pressure แบบเดิม และก็วิ่งไม่มีหมดตลอด 90 นาทีเนี่ย เราจะมีชัยอย่างแน่นอนในวันพรุ่งนี้ครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับ เกมทำการแข่งขันในช่วงเวลา 19:30 น.ก็มีเวลาพอสมควรหลังจากที่คุณผู้ชมเลิกงานกันแล้ว รถอาจจะไม่ติดสักเท่าไหร่นะฮะ และที่สำคัญเกมนี้ก็จะเป็นเกมนัดสุดท้ายก่อนที่จะหยุดไปนานพอสมควรเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะมาให้กำลังใจนักเตะของเราในวันพรุ่งนี้กันเยอะๆนะครับ เราจะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศจนเป็นแชมป์ในท้ายที่สุดให้ได้ครับ